อ่าขยับมาขยับมา เมื่อวานมีใครถาม อะไรนะข้อควรระวังนะข้อควรระวัง ข้อควรระวัง โอ้บางคนกำลังมันอยู่นะ ยังมันอยู่ อ่า อ่าเชิญเชิญเชิญนั่งประจำที่ อ่า โอเค บางคนกำลังมันอยู่ ข้อห้ามข้อควรระวัง บางเมื่อวานคุณหมอบอกว่าบอกด้วยข้อห้ามข้อควรระวังอ่าใครเสร็จแล้วแล้วเขาเชิญอ่า เชิญคุณอ่าคุณ คุณเจียนั่งข้างในได้แล้วอ่า ใครที่ทางโน้นอ่าทางโน้นกำลังมันกันอยู่เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งอ่า พี่เลี้ยงก็เสียงลีๆหน่อยนะอ่า ที่จริงเรียนเยอะนะท่าเนี่ยบางทีเวลาใช้เนี่ยสองสามท่าพอละนะคออกเอวคออกเอวคอถ้าคอมีกี่ท่านอนคว่ำนะนี่ใช่ไหมนอนคว่ำนอนหงายก็ได้ถ้านั่งก็ได้ถ้านั่งนี่สามท่านอนหงายก็ท่าเดียวแต่แล้วแล้วแต่เราจะวางมือใช่ไหม กระดูกช่องอกนี่มีนอนคว่ำมีพนมมือตุรกีใช่ไหมท่ากอด แล้วท่าไหนต่อ butterfly ตุรกี butterfly ท่ากอดพนมมือท่าหัวเข่าท่าแบะท่ายกขึ้นนะพวกนี้ท่าอกหมดแล้วเราใช้ท่าไหนก็ได้นะสักท่าหนึ่งว่าเรารู้สึกอะไรไม่มั่นใจก็เอาเพิ่มไปสองท่า สมมติสมัครตมาจะใช้หมักบ่อยๆก็มีท่ากอดกับท่าผีเสื้อนะท่าผีเสื้อนี่จะเป็นท่าเก็บท่าสุดท้าย
ท่าที่ผ่านมาจำไม่ได้ทำไงครับ
ท่าท่าที่ผ่านมาจำไม่ได้อะ อะไรนะท่าไหน
จำขั้นตอน
อ๋อบางทีอ่ะสุดยอดขบวนท่านี่คือว่าหมดท่าละไม่มีท่าละไม่จำท่าละเราเราเป็นตัวไหนเราจำตัวไหนเราก็ทำตัวนั้นเออ เราแล้วก็ไม่ไม่มีไม่มีนะเราเอาเนี่ยท่านอนคว่ำนอนหงายท่านั่งเนี่ยมารวมกันเป็นหนึ่งท่าก็ได้ บางทีสมมติเราไปข้างนอกเราไม่มีเตียงเราก็เน้นท่านั่ง เน้นท่านั่ง โอเคตึกนั้นโอ้โหเสร็จหรือยัง เตียงโน้นอ่ะหมอนัดเสร็จหรือยัง โอ้อ่ะก็มาข้างในแล้วเข้ามาข้างในนี่เลย มีที่นั่งก็นั่งไม่มีที่นั่งก็นั่งเตียงแต่เสียงเสียงอย่าแข่งกับอาตมานะรู้สึกว่าเสียงหยางกับหยางมันก็ตงหยางหยางครั้งนี้เขาก็จะถามอะไร หยินกับหยินก็เงียบกันไปนะอ่า อ้าวหมอนัดหมอนัดนักพี่เลี้ยงทั้งต้อนนักเรียนเข้าห้องนี่แล้วเนอะ ตอนนี้ไม่ให้โชว์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพักเบรกเดี๋ยวตอนบ่ายนี่จะมีอะไรอีก เดี๋ยวจะแนะนำเรื่องอะไรนะ เรื่อง เรื่อง บีอะไรนะเขาเรียกว่าผึ้งบำบัด อ่า อ่าเดี๋ยวหมอแจ็ครายงานอะไรหน่อยหนึ่งแป๊บนึงขอรายงานหน่อย
โปสเตอร์มีคนจะสั่งเพิ่มอีกไหมครับ
เดี๋ยวจะไปมัดเพิ่ม
เดี๋ยวพอดีผมจะไปจัดไปจัดอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวลงลงชื่อให้ผมด้วยเนาะโปสเตอร์กับหนังสือครับ หนังสือผมสั่งพี่เขาไปแล้วเขาบอกว่าจะได้ประมาณสักบ่ายสองครับ เดี๋ยวบ่ายสองผมออกไปเอาให้น่าจะทันอยู่เนาะ น่าจะยังไม่กลับกันเนาะ ครับผม
เร่งๆก็แล้วกันนะโอเคตอนบ่ายเดี๋ยวจะมีอาเจกนะอาเจกที่เขาชำนาญเรื่องผึ้งนะเขาเลี้ยงผึ้งมาประมาณสี่สิบปีเสร็จแล้วเขาก็ไปเรียนเกี่ยวกับผึ้งบำบัดนะผึ้งฝังเข็มใช้ไม้ผึ้งมาเดี๋ยวใครถ้าวันเนี้ยนวดละตัดละดึงละจัดละอะไรเงี้ยไม่หายไม่เบาไม่สบายนะเดี๋ยวตอนบ่ายเอาผึ้งมาจี้อีกหน่อยก็แล้วกันนะเขาจะดึงไม้ผึ้งมาตักตูดมาอ่าไม่ใช่ไม่ต้องดึงหรอก ผึ้งเนี่ยพอเราไปจับมันปุ๊บมันก็จะไม้มันก็จะ พุ่งออกมาแล้วมันเตรียมที่จะแทงแล้วเขาก็ไปอะไรนะดึง ผึ้งตูดผึ้งออกมาแล้วเสร็จแล้วเขาก็เอามา ฝังเข็มในตรงไหนจุดต้าจุยจุดตรงไหนหัวไหล่จุดตรงไหนเจ็บพวกโรคกงโรคเกาต์อะไรที่เลือดไม่เดินเนี่ยนะที่จะสังเกตเห็นนี่ เกี่ยวกับระบบ ผิวหนังก็ดีนะพวกอะไรนะสะเก็ดเงินสะเก็ดทองหรือว่าที่จะมาอัศจรรย์ที่สุดเนี่ยแจ็คแกลดลงตรงต้นปีที่แล้ว ต้นปีสองศูนย์และต้นปีสองหนึ่งนะ ลดหัวลงปั๊บสลบไปสามวันนะสลบไปเป็นเจ็ดวันนะฟื้นมาก็เหมือนกับกึ่งเป็นกึ่งตาย แล้วก็เสร็จแล้วอยู่ๆแกก็ผมแกออกมาหมดแกรูปๆเฮ้ยทำไมตรงกลางเนี่ยแกมาให้อาตมาดูมัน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 เบ้าไปเลยเป็นวงกลมๆเลย เสร็จแล้วอาตมาก็พาไปเที่ยวเนี่ยเนี่ยคุณอะไรนะ คุณคุณคุณอะไรไปบ้านคุณ คุณก้อย ภรรยาคุณหมออาเจกเนี่ยนะไปบ้านคุณก้อยก็ไปดูอาเจกมีผึ้ง แล้วก็ถามอาเจกอันนี้ผึ้งต่อยได้ไหมอ่าเจกสมมติอาเจกจะเน้นต่อยตาใครตาฟูตาฝ้าตาปอตาตกตาต้อเนี่ยอ่านี่ก็ได้เหมือนกันนะฝังเข็มฝังฝัง เสร็จแล้วพอเอ้ยแจ็คมันว่าไอ้ผมตรงเนี้ยมันหายไปเนี่ยเจาะเอาต่อยแล้วผึ้งผมออกไหม ก็ไม่รู้อ่ะแจ็คก็เลยจับมาต่อยเลยต่อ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 ยโอ้ยหลายตัวเหมือนกันต่อยประมาณ สามสี่ ครั้งหลังจากนั้นมาผมที่หายไปเนี่ยออกงอกออกมาเหมือนเดิมเอ๊ะอัศจรรย์ตอนหลังแจ็คเลยติดใจเลยขอ เป็นลูกศิษย์อาเจกเลยนะอ่าที่จริงแกก็เนี่ยเลยผึ้งมาเลี้ยงเนี่ยมาซื้อผึ้งมาให้พันห้ามาเลี้ยงอยู่หลายลังอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงที่ไหนนะอยู่ที่หน้าหน้าต้นไม้นะเออ เดี๋ยวตอนบ่ายนี่บ่ายโมงนะอาตมานัดอาแจ็คให้มา ใครสนใจเรื่องผึ้งก็มาได้ แล้วก็โอเคให้ประมาณถึงบ่ายสองนะเดี๋ยวเราก็จะมาทวนท่าเก็บตกยังมีท่าหนึ่งยังไม่ได้สอนพวกเรา ท่านั่งท่านั่ง ท่านั่งเนี่ยนั่งหัวไหล่เนี่ยยังไม่ได้สอนทีแรกว่าจะฮะดึงหูด้วยนะเอาจะชอบดึงหูได้ได้เลยใครที่ฟังไม่รู้เรื่องดึงดึงใครที่ดื้อๆเนี่ยเดี๋ยวจะดึงหูให้นะ หูนี่ตอนหลังอาตมาไม่สอนไม่ใช่อะไรละศิษย์เอกอาตมานะหมอเก่งไปดึงหูให้ที่มาเลเซีย ดึงอีท่าไหนไม่รู้ดึงแล้วปั๊บหูมันฉีก หลังนั้นดันมาไม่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 เคยแนะนำสอนเลยนะเพราะดึงหูเนี่ยเลือดยิ้มออกมาเลยโอ้โหแต่มาตกใจดีไม่เขาไม่เอาเรื่องไอ้คนที่หูฉีกนี่ก็เขาเขาเลือกให้หมอดึงเองนะเพราะดึงแล้วมันโอ้โหตามันสว่างอะไรนะดึงละพอดีน่าจะแรงไปหน่อยแล้วหูเขามันบาง ดึงปุ๊บเนี่ยเลือดยิ้มออกมาตรงนี้เลยอ่าตอนหลังอาตมาเลยดึงหูดึงหูอาตมาไม่เคยชอบดึงนะแต่ถ้าดึงปุ๊บเนี่ยตาสว่างเหมือนกันนะกระตุ้นพวกสายตาหรือว่าตาสว่างได้นะหูนี่ก็ได้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันนะไปตัดหูตรงไหนไม่รู้แต่ก็ มันมันยังไงมันต้องดึงอย่าแรงมากเกินไปให้มันพอดีพอดีอ่ะนะถ้าแรงมากเกินไปก็อาจจะเป็นไปได้นะเดี๋ยวจะถาม บ่ายนี้มี ผึ้งมีหัวไหล่นะอ่าคนชายมาขอดึงหู มีใครขอดึงอะไรกัน ดึงหางด้วยไม่ใช่หางไม่มีนะดึงคิ้ว ดึงหน้าผากย่นดึงหน้าผากย่นหน้าหน้าตาเลยนะ ถ้าเรื่องเรื่องอะไรเสริมความงามนี่ต้องอาจไปหาหมอชัยนะหมอชัยนี่กลัวสาหน้าเด้งตีนกาติเนี่ยกลัวตีนกาจะหายกลายเป็นตีนเป็ดไปเลยเงี้ย ไม่รู้นะอันนี้ก็เดี๋ยวเอาคุณชัยก็แล้วกันนะเอาคุณชัย ไปหาคุณชัยเรื่องหน้าเด้งความสวยความงามนี่อาตมาไม่ค่อยเท่าไหร่อาตมาไม่ค่อยชอบรายละเอียด อ่าแล้วก็เสร็จถ้าเสร็จหมดแล้วนะอ่าไม่แน่พี่เลี้ยงเนี่ย มาช่วยสอนช่วยอบรมช่วยเป็นสตาฟให้พวกเรานะ รุ่นอื่นๆแต่มาไม่ค่อยมีสอบหรอกนะรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยมีอาจารย์ไซอิ๋วมาด้วยนะอาจารย์ไซอิ๋วว่าการเรียนรู้เนี่ยต้องมีการอะไรนะสอบปฏิบัติด้วยนะ สอบปฏิบัติด้วยนะตอนบ่ายนี่เดี๋ยวเราจะมีการให้พี่เลี้ยงนอนเลย พี่เลี้ยงไม่รู้อิโนเนนอนเลยกันทุกเตียงนะสมมติว่าเตียงมีกี่เตียงพวกเราสองคนสองคนใช่ไหมอ่าเดี๋ยวจะสอบกันดูว่าไม่ได้ทำทุกท่าหรอกถ้าทำทุกท่าเวลาไม่พอจะเอาท่านอนคว่ำสักคนหนึ่งท่านอนหงายสักคนหนึ่งท่านั่งสักคนหนึ่งว่าท่านอนคว่ำสักคนท่านอนหงายสักคนละครึ่งท่า ดูว่าพอเราจัดพี่เลี้ยงคอหลุดออกจากบ่าหรือเปล่าคอไม่หลุดออกจากบ่านี่ไม่ผ่านหรือว่าเดี๋ยวไม่แน่ดึงนิ้วดึงมือด้วยว่าเป็นไงบ้างบางคนแค่ว่าดึงนิ้วเนี่ย ตอนอาตมาทำเนี่ยดูเหมือนมันง่ายมันง่ายนะแต่พอเราไปดึงปุ๊บเอ๊ะทำไมมันไม่ลั่นสักนิ้วเลยเออก็มีเหมือนกันใช่ไหมอ่าเพราะว่าบางทีเคล็ดลับมันไม่ได้นะบางคนล่าสุดเนี่ยนะครับ ลูกศิษย์อาตมาเนี่ยหมอนรัตน์ที่ประตูเชียงใหม่เนี่ย มีลูกศิษย์มาจากไหนนะ มาจากมาเลเซียมาจากฮ่องกงแล้วก็อาตมาไม่อยู่อาตมาก็แนะนำให้พาเที่ยวพอพาเที่ยวปุ๊บเขาเหนื่อยแล้วเขาเพลียแล้วเขาก็มาที่ร้านแกก็นวด นวดเนี่ยบางทีคนที่มานวดเนี่ยโอ้เขาเก่งเรื่องเป็นอาจารย์สอนบูโดพอดีเลยแล้วแกก็นวดนวดนวดเสร็จแล้วแกก็ดึงบูโดให้เขาดึงมันดึงไม่ค่อยถูกท่าเท่าไหร่นะพอดึงปุ๊บเดี้ยงเลยก็มีนะฮะแต่มาดึงแค่เท้านี่เดี้ยงมีอ่ะไม่แน่ดึงแรงไปหรือว่าอะไรไปเนี่ยระบมเท้าระบมเลยอะไรเนี่ย มันจับไม่ถูกจับไม่เลยเนี่ยก็เจ็บเหมือนกันนะบางทีเท้าสังเกตของจีนเนี่ยมันจะมี อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ คู่สิงคู่สิงนี่ว่าอะไรลงโทษ เขาจะเอาไม้มาสอดตามนิ้วมือนิ้วนิ้วเท้าแล้วก็บีบอ่าแล้วก็ดึงโอ้โหเหมือนกับ ทรมานมากนะอ่าคู่สิงนะว่าอะไรอะไรนะเขาเรียกว่าลงโทษเวลานักโทษอะไรเนี่ยนะ โอเคมีอะไรถามบ้างอ่ามีอะไรถามบ้างเมื่อกี้คุณอะไรนะถามบอกว่าเอ๊ะจำจำรายละเอียดไม่ได้จำท่าไม่ได้จะต้องวางยังไงไม่ต้องไปจำท่ามันนะอ่าแล้วเน้นคออกเอวท่องไว้จับจัดคอเอวถ้าเราจัดท่านั่งแล้วไม่ต้องจัดท่านอนจัดท่านอนแล้วไม่จะตัดนอนคว่ำนอนหงายท่านั่งไม่ต้องนะก็จัดเอาไป อ่าไม่ต้องใส่ทั้งชุดนี้เลยโอ้โหใส่ทั้งชุดนี่แต่มาว่าคนไข้นี่อ่าครึ่งชั่วโมงไม่รู้หมดหรือเปล่านะไม่ต้องนะอ่ะข้อควรระวังเมื่อวานเห็นมีใครถามแล้วข้อควรระวังหนึ่ง พวกกระดูกหักกระดูกแตกกระดูกร้าวกระดูกพรุนกระดูกเปราะกระดูกบางอันนี้ต้องระวังนะไม่ใช่ไม่จัดไม่ได้นะพอผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีปัญหากระดูกสันหลังเนี่ยหรือว่าเคยผ่าตัดเนี่ยผ่าตัดเอวผ่าตัดคอเนี่ยอาตมาว่าเว้นตรงนั้นเลยนะดึงคอนี่แทบว่าอย่าไปทำเลยนะเพราะมีมีเหล็กมีอะไรอยู่กระดูกสันหลังเนี่ยแต่ถ้ามีผ่าเข่าผ่าอะไรเนี่ยอาจจะพอดึงได้แต่ดึงเบาๆนะ อ่าแล้วโรคหัวใจความดัน สูงความดันต่ำเบาหวาน อันนี้ก็ต้องระวังบางทีโรคหัวใจคนทำบาลุงบาลูนผ่าตัดหัวใจหัวใจมันก็เต้นไม่ปกติแล้วพอเราดึงปุ๊บ <laughs> ตกใจหัวใจวายเลยก็ยุ่งเหมือนกันนะหัวใจนี่ต้องระวังต้องเช็คก่อนนะว่ามีอะไรนะแล้วความดันสูงๆเนี่ยร้อยแปดสิบสองร้อยโอ้โหเส้นเลือดมันเราจัดปั๊บครับเออแน่เลือดพุ่งเร็วกันไปเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันนะมันก็เหมือนกับเรานวดแผนเรียนนวดแผนไทยเนี่ยก็ไม่ต่างกันนะแล้วผู้หญิงที่ท้องด้วยตั้งครรภ์ นะผู้หญิงท้องเนี่ยอาตมาเคยเห็นนะมาจากลำปางเป็นภรรยาของหมอต้องหมอต้องก็หายแซบไปแล้วไม่ได้มานานแล้วน่าจะรุ่นสิบรุ่นเนี่ย แกพาภรรยามา ที่พามานี่ไม่ใช่อะไรหกล้มในห้องน้ำ ก็อุ้มท้องเนี่ยประมาณเก้าเดือนท้องกำลังป่องสวยอยู่พอดี ป่องเลยมาปุ๊บตอนนั้นไปจัดคอร์สรุ่นสามสิบห้าว่าสามสิบสี่เนี่ยตอนนั้นเชิญอาจารย์เย่จากไต้หวันมาสอนที่นี่โอ้นักเรียนนี่ห้องคนนี้ไม่มีครึ่งนะไม่แบ่งนะห้องนี้โล่งหมดเลยเต็มหมดเลย ห้าหกเจ็ดสิบคน แต่นมาก็เห็นอาจารย์เย่นะอาจารย์เย่นี่จัดได้เพราะว่ามีคนถามอาจารย์คนท้องจัดได้ไหมจัดได้เฮ้ยตกใจเลยโอ้โหคนคนก็มุงเลยนะคนท้องขึ้นไปท่านก็จับ เดินที่แรกเดินกระเพกกระเพกเลยนะพอจัดเสร็จปั๊บเดินตรงเลยเอ๊ะ คนท้องก็จัดได้แต่แต่มาว่าของเรามือใหม่เนี่ยแต่มาว่าอย่าพึ่งดีกว่านะเกิดเขากำลังห้าเดือนเดียวเราไปจัดป๊อกปักอะไรแท้งเลยตกเลือดเลยว่าเนี่ยเลือดอันนี้เลยว่าอาตมาเว้นดีกว่าแต่แต่เห็นอาจารย์เย่นี่ท่านจัดได้นะจัดจัดคนท้องมาแล้วประมาณห้าเดือนนะแล้วหลังจากที่เดินกระโผกกระโผกกระโผกเอ๊ะเดินเปียวดันเดินปิวเลยเพราะว่าเขาหกลื่นนะลื่นหกล้มลื่นในห้องน้ำ อ่าก็จัดได้นะคนท้องแล้วอีกอันหนึ่งลืมไประบบผู้หญิงอ่ะเขาเรียกว่านะประจำเดือนมา เออถ้าใครมีลูกทรงลูกสาวกลับไปโอ้กำลังเรียนมาใหม่ๆไม่ได้ถามไม่ได้ปุ๊บจัดปั๊บปั๊บปั๊บ พรุ่งนี้ช่วงลูกสาวเนี่ยเพลียเลยเปี้ยเลยไม่ลุกไม่ขึ้นเลยหรือว่าอะไรเนี่ยเพลียหรือว่าอะไรเนี่ยบางครั้งการจัดกระดัดกระดูกเนี่ยจะทำให้อะไรนะระบบเลือดเนี่ยมันไหลเวียนดีนะการสั่งงานกันนะเนี่ยก็ยิ่งถ้ามีประจำเดือนมาเนี่ยอย่าไปอย่าเพิ่งไปจัดมีนั่นลูกศิษย์ที่เรียนไปแล้วกลับไปลูกสาวอายุสิบสี่สิบห้าเนี่ยประจำเดือนมาไม่ได้ถามปุ๊บจัดไปปุ๊บเนี่ยอ่อนเพลียเลยนะเออเลี้ยวอะไรนะไปหมดเลย แล้วคนอีกอันหนึ่งอิ่มมากๆเกินไปก็ไม่เหมาะหิวเกินไปก็ไม่เหมาะเพลียจัดก็ไม่เหมาะเพลียจัดเนี่ยอาจจะวูบไปเลยก็ได้เนี่ยมีหลายหัวข้อนะอิ่มมากไปก็ไม่ได้หิวเกินไปก็ไม่ได้พอดีเนี่ยทางที่ดีอ่าอะไรนะดัดกระดูกหรือว่าเนี่ยหลังจากครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงถ้ากินไม่มากเนี่ยครึ่งชั่วโมงได้แต่ถ้ากินแน่นอึบเลยนะสักชั่วโมงหนึ่งอ่าทางที่ดีหลังชั่วโมงหนึ่งค่อยนวดค่อยดึงค่อยดัดค่อยอะไรเพราะไม่งั้นมันจุกนะอ่าจุกอกแน่นอกอะไรเนี่ยอ่า แล้วมีอะไรข้ออะไรบ้างใครจะเสริมบ้าง
เกี่ยวกับไขข้อหัวเข่าแล้วจัดได้ก่อนครับ
อ๋อ
ที่เจ็บ
ไขข้อหัวเข่าโรคเกาต์ใช่ไหม
หมายถึงคนคนเฒ่าคนแก่ว่าเจ็บหัวเข่าตลอดนะครับ
อ๋อไอ้พวกนี้โรคคนเข้าคนแก่หัวเข่าเนี่ยมันจะมีข้อเสื่อมข้ออะไรที่มันดังก๊อกกักก๊อกกักจัดได้แต่อย่าไปต้องไม่ต้องแรงมากนะเอาเพราะว่ามันอะไรนะเวลาเขย่าเนี่ยเข่ามันจะดังอะไรนะกระดูกมันจะอันนี้ตัดกันเลยกึกกักกึกกักกึกกักเลยอันนั้นก็ต้องเบาๆหน่อย ลืมบอกไปเด็กเจ็ดขวบหรือว่าสิบกว่าขวบเนี่ยที่จริงเราจะไม่มันไม่ต้องไปดึงคอเพราะอะไรเด็กมันจะตกใจนะ เหมือนกันศาสตร์เนี่ยศาสตร์อาจารย์ดอกเตอร์ไดนาเนี่ยแกไม่ค่อยชอบจัดกระดูกหรือว่าคำว่าศาสตร์เนี่ย Tairopractic นะแกต่อต้าน ทำไมต่อต้านแกว่าบางทีเราจัดคอหรือว่าดึงคอ ทำให้คนเลยนะตกอกตกใจคือใจหายแกจะเน้นแค่อะไรนะดึงนิ้วมือนิ้วเท้าแค่นั้นแหละ แต่ดัดคอเนี่ยแกไม่ค่อยสนับสนุนเหมือนกันถ้ามาฟังอาตมาไปที่นะสำนักที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยสาขาท่านเนี่ยท่านไม่สนับสนุนเท่าไหร่ท่านบอกว่าดึงนิ้วนิ้วมือก็จัดกระดูกได้แล้วเนี่ยนะก็คนเข้าคนแก่เด็กเนี่ยต้องระวังหกสิบไปเนี่ยเราดูฟันน่ะ <coughs> ในนี้ฟันใครยังอยู่ครบบ้างยกมือสิ โอ้แสดงว่าใช้ได้เลย ใครใครฟันหายไปบ้างละ หายไปหนึ่งซี่โอ้แสดงกระดูกยังดีอันนี้หายไปเยอะไหม สองซี่ไม่เยอะเราหายไปเยอะไหม
หลายซี่ครับ
หลายซี่โดนอุบัติเหตุหรือว่าอะไร
ก็มันมันก่อนมัน
มันก่อนมันอะไรอ่าแสดงว่าถ้าใส่ฟันปลอมฟันปลอมบางทีถามเนี่ยคนแก่คนเฒ่าเนี่ยอย่างกับแม่อุ้ยเนี่ยวันนั้นพี่สาวมาก็พาไปทำฟันต่อละอ่าฟันเหลือฟันแท้ฟันจริงไม่กี่ซี่แหละแล้วสังเกตไหมคนที่แรกตัวสูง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 พอแล้วแก่ไปแก่ไปเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบไปอะไรนะมันหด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 ลงอ่าเนี่ยกระดูกเนี่ยฟันเราเราจะสังเกตดีที่สุดคือว่าไม่ต้องไปเอ็กซเรย์ไม่ต้องไปสแกนอ่าอุโมงค์ไม่ต้องอะไรเราดูตรงฟันก็ได้เลย ถ้าฟันเราร่วงฟันเราหายไป เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยแสดงกระดูกเราเริ่มพรุนกระดูกเราเริ่มบอบเริ่มบางต้องระวังเรื่องกระดูกและคนแก่คนเฒ่าเนี่ยถ้าไม่มีฟันไม่มีอะไรต้องระวังมากเลยมันเปราะเราใช้แรงกับคนปกติอย่างกับคนหมอนอกเครือโอ้โหเราใช้แรง ร้อยได้เลยเต็มที่คนแก่เนี่ยอาจจะลดมาห้าสิบเป็นเด็กเนี่ยเหลือสามสิบอะไรต้องลดมันไม่ต้องแรงไม่เท่ากัน บางทีมันนั้นเนี่ยแล้วคนแก่เนี่ยถ้าเราทำดัดไม่ได้ดึงไม่ได้อะไรไม่ได้เราแค่ทำบูโดก็พอละมือวางตรงนี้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 วางตรงนี้ดึงไปดึงมาปุ๊บเนี่ยเอ๊ะลองให้เขาลุกเดินเบาเลย เนี่ยมีเคสที่มาจากอะไรนะ มาจากที่อำเภอพร้าวลูกสาวอยู่แถวๆนี้แหละโอ้ไปรับอำเภอพร้าวชั่วโมงหนึ่งมาที่นี่ ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง รักษาไม่ถึงชั่วโมงนะ ก็ทำทำทำไปปุ๊บเห็นไหมโอ้เดินเวลามาเนี่ยเอาละเดินมันจะ โอ้ต้องจับราวจับอะไรมาพอดึงดึงดัดไปเสร็จอ่ะยืดตัวตรงเดินกลับไปอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์กลับมาอ้าวทำไมเป็นเหมือนเดิมอ่าบางทีคนแก่คนเฒ่าเนี่ยโรคมันโรคตามมาเลยนะ ตามวัยชราเหมือนกันนะบางทีมันช่วยได้บ้างแต่ว่ามัน จัดไม่ได้ถึงเต็มที่ถึงเต็มร้อยดังนั้นพวกหมอไคโรที่ต่างต่างประเทศเนี่ยบางทีอายุห้าหกสิบไปเนี่ยเขายกไปให้หมออื่นไปโรงพยาบาลไปกายภาพบำบัดไปน่ะเขาจะจัดแค่ห้าสิบลงมาสี่สิบหกสิบลงมาเนี่ยมันจะสบายเพราะว่ามันจัดปุ๊บเนี่ยจะเห็นผลดีกว่า อืมโอเคมีอะไรถามไหม
แล้วคนคนที่กระดูกคอเสื่อมเหรอคะอาจารย์จัดได้ไหมคะ
เงียบเลย คอเสื่อมจัดได้แล้วก็ดึงเบาๆไม่ต้องเอาแรงนะคนที่พวกมีกระดูกเสื่อมกระดูกเบากระดูกบางกระดูกอะไรเนี่ยนะคนแก่คนเฒ่านี่พยายามเบาๆ แต่เน้นนิ้วมือเนี่ยได้นะดึงบโดนเนี่ยเอาแรงๆไม่เป็นไรดึงแรงๆได้แต่พวกคอพวกอะไรเนี่ยให้เบาๆไม่ต้องแรงเพราะว่ามันมีสโลแกนอีกอันหนึ่งนะให้เราจำให้เราท่องไว้ คนเขามาหาเราเนี่ยยังเดินได้จับ walker จับอะไรเดินได้แต่กลับไปเนี่ยก็ทิ้งไม้เท้าหรือว่าอะไรเดินกลับไปดีกว่าเดิมหรือว่าอะไรเนี่ยถือว่าใช้ได้แต่เขามาเดินมาได้ดีหรือว่าถือไม้เท้ามากลับไปนี่เดินไม่ได้เลย เคยมีข่าวนะ มีข่าวที่ชลบุรีหรือเปล่าหมอคนไข้ไปนวดเสร็จแล้วหมอเหยียบใช้ตีนเหยียบอ่ะเหยียบไปเหยียบมา อะไรนะหมอคนไข้ก็โอ้ยพอแล้วพอแล้วอย่าไปเหยียบฉันเนี่ยพอดีมันมีคลิปพอดีญาติก็ถ่ายคลิปพอดีเหยียบเหยียบเหยียบมันต้องเจ็บมันต้องทนหน่อยทนหน่อยขึ้นไปพอลุกมาปุ๊บสองคนเลยนะหิ้วปีกเลยลากออกไปเลย อ่าเลยเป็นข่าวเลยเลยตรวจสอบไปสมาอ้าวเหยียบจนอะไรนะกระดูกตรงไหนสะโพกหักเนี่ยบางทีบางทีไม่แน่หมอท่านน่ะเหยียบหายคนมาเยอะแต่เยอะแหละแต่ดันไปเจอคนแก่หรือว่าเจอกระดูกปอกกระดูกบางหักไปแล้วว่าอะไรปุ๊บเนี่ยซวยเลยเออก็เหมือนกันน่ะจำไว้เรารักษาคนเป็นพันนะ ไม่มีใครไม่ดัง ดังก็ดังไม่เท่าไหร่แต่รักษาเจ็บหรือว่าเอาตายสักคนหนึ่งแล้วรองโอ้โหดังเป็นข่าวทันทีเลย อันนี้แหละเคล็ดลับเนี่ยเราต้องท่องให้จำหรือว่าหมอเนี่ยบางทีต้องระวังมากทำไมอ่าอะไรที่เกี่ยวกับการที่ขึ้นว่าการแก้อาการบำบัดรักษาหรือว่าอะไรปุ๊บเนี่ยอันตรายไม่ใช่อันตรายหรอกคือว่าอะไรนะทำคนหายได้แต่อย่าให้มันเจ็บมากกว่าเดิมนะถ้าเจ็บมากกว่าเดิมนี่เสร็จเลยชื่อเราจะดังแบบล่าสุดดูสิเห็นไหมตอนที่อาจารย์ศรีไพมีข่าวโอ้โหท่านตอกต่อคนไปหลายหมื่นหลายพันเออไม่แน่หายอยู่หายบ้างไม่หายบ้างแต่มีคนบาดเจ็บชอกน้ำน้ำเขียวโอ้โหจนเป็นข่าวเป็นข่าวเป็นเดือนแล้วก็จะจบใช่ไหมข่าวดีๆเนี่ยเขาออกให้เราครึ่งชั่วโมงสิบชั่วโมงออกสักรอบเดียวแต่ข่าวไม่ดีมันออกอยู่นั่นแหละทุกวันทุกวันเลย คนเราเนี่ยมันเสพสื่ออะไรนะลบๆเยอะกว่ามากกว่าสื่อข่าวดีๆเรามาสอนกันมาอะไรกันบำบัดรักษาคนหายเนี่ยโอ้กว่าจะเป็นข่าวกว่าจะดังเนี่ยนานมาก แต่ทำบาดเจ็บครั้งเดียวปุ๊บเนี่ยคนเข็ดเลยไปประกาศทั้งหมู่บ้านเลยเฮ้ยตำหนักนี่อาจารย์นี่ตรงนั้นตรงนี้นะจะไปไปนะอันตรายนะคางหักกระดูกหักอ่าเสร็จเลยจบเลยเอวังเลยม้วนเสือเลยนะแต่ถ้าเราทำดีเคสหนึ่งว่าหายไปเคสหนึ่งเขาเดินเขาจับ walker มาเดินมาไม่สบายออกไปปุ๊บตัวปลิวเดินเลยไม้เท้าทิ้งไว้ที่นี่เลยโอ้ไปประกาศในหมู่บ้านเลยใครเจ็บใครป่วยโอ้ยกรถตู้มายกรถปิกอัพมาเลยอาจจะมานี่ปุ๊บก็มากันเต็มเลย โอเคเมื่อกี้หมอหมอกวางหมอกวางหมอกวางถามเลย
จะถามว่าถ้าแก่อายุแบบแก่ขนาดเรามีแก่มากๆเนี่ยเราที่อาจารย์เคยจัดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับที่ว่า
แต่มาบอกแล้ววันก่อนแต่มาว่าร้อยสี่ปีอันนั้นเป็นพระคุณเจ้านะเป็นพระคุณเจ้าร้อยสี่ปีตัวผอมๆเล็กๆอ่าใหญ่ก็ไม่อุ้ยหน่อยแต่ท่านยังเดินเดินเหินยังกวาดวัดอะไรได้อยู่อันนั้นไม่มีปัญหาท่านยังขับจับได้อยู่คือว่าคนที่ยังขยับได้อยู่เคลื่อนได้อยู่อะไรเนี่ยบางทีเก้าสิบแต่มาก็เคยจัดนะ
เก้าสิบนี่
แต่ร้อยมากสุดเนี่ยกับร้อยสี่ปีเนี่ยอันนี้มากที่สุด
แปลว่าคนแก่แปลว่าที่แปลว่าแปลว่าที่พระอาจารย์จัดได้ก็คือแก่นี่แปลว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจัดไม่ได้ก็จัดได้
ใช่ใช่ใช่เขายังขยับเขยื้อนได้อยู่แต่ถ้าแก่บางทีคนไข้นอนติดเตียงอะไรบางทีมันมันไม่ไหวละมันกล้ามนงกล้ามเนื้อมันแทบไม่มีละมันไม่ได้ลุกละอันนั้นไม่ต้องก็ได้อันนั้นไม่ต้องไปจัดละจัดยังไงมันก็เหาะไม่ขึ้นอยู่แล้วลอยไม่ได้ละเออเราให้หมอเขาไปทำงานบ้างเนี่ยแหมเราจะเอาไปเอาเอาคนไข้แปดสิบเก้าสิบมาทำงานด้วยอันนั้นจะมาว่าไม่ค่อยแล้วเราเราเคลียร์เคลียร์ให้ประมาณสัก สี่สิบลงมาเนี่ยโหคนอายุเนี่ยยังมีเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนนะเราเคลียร์คนพวกนี้ก็ไม่ไหวแล้วคนแก่เราก็ยกไปให้อสพอะไรนะโรงพยาบาลพสต ไปให้เขาทำงานบ้างเอาโยนโยนไปนะเพราะว่าบางทีอายุสูงเกินไปแล้วเป็นมานานเกินไปเนี่ยมันรักษายากหน่อยบางทีพังพงพังผืดมันติดมานานแล้วเราจะทำครั้งเดียวไม่หายแต่ถ้าเป็นวัยลงวัยรุ่นหรืออะไรปุ๊บเนี่ยมันหกล้มมันทำงานอะไรแล้วก็ทุ่มกระชากอะไรมันเต็มที่ได้นะเต็มที่ได้ แล้วอีกอันหนึ่งอาตมาแนะนำถ้าใครมีลูกมีหลานเนี่ยเนี่ยเจ็ดขวบสิบขวบสิบเอ็ดขวบระหว่างกำลังเจริญเติบโตเนี่ยจัดกระดูกให้บ่อยๆได้เลยนะสัก เดือนละครั้งสองสามเดือนครั้งจัดบ่อยๆเดือนหนึ่งปีนึงสักสามสามครั้งสี่ห้าครั้งจัดบ่อยๆยิ่งถ้าจัดบ่อยๆปุ๊บเนี่ยเด็กเนี่ยมันกำลังอยู่วัยเจริญเติบโตนะกระดูกมันจะยืดยืดยืดจะสูงมากไวมากหลานอาตมาล่าสุดเนี่ยมีชื่อเจ้าโอมสูงเนี่ยพอๆกับ หมอ น่าจะสูงกับกับ อะไรนะอะไรนะ ใครอะหมอหมอโก้เลยน่าจะร้อยแปดสิบละอันนั้นอะสูงมากเพราะว่าหลานอาตมาเนี่ย แกเป็นคนจัดกระดูกนะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าแล้วตอนนี้อายุแกประมาณอายุสิบเก้าแล้วมาเจอแกเมื่อก่อนนี่อาตมาสูงกว่าแกเดี๋ยวนี้เจอแกอาตมาต้องเงยหน้าคุยละ เด็กนี่จัดบ่อยๆได้ถ้าคนธรรมดาเนี่ยบางทีระยะแรกเนี่ยเราก็สักสามครั้งนัดมันสักสามครั้ง ครั้งที่หนึ่งสักสองเว้นสักวันสองวันสามวันแล้วก็ จัดให้อีกอีกครั้งสุดท้ายสักเจ็ดวันมาสักรอบหนึ่งระยะห่างเรื่อยๆอีกสักเดือนหนึ่งขึ้นมาสักครั้งหนึ่งสักเนี่ยสามสี่ครั้งลองดูอาการที่เขากระดูกทับเส้นเท้าชาชามือชาอะไรปุ๊บมันดีมันหายมันพัฒนาขึ้นไหมเออถ้ามันดีก็โอเคหายก็หาย ถ้าสามครั้งนะยังเหมือนเดิมมาจัดแล้วก็ยังเหมือนเดิมแต่มาว่า ไปหาอาจารย์อื่นยกไปหาที่อื่นละไม่ไหวละถ้าที่จริงอาจารย์อาจารย์อู๋อาตมาเนี่ยที่อีกองค์หนึ่งท่านหนึ่งอาตมาชอบนะ บางทีอาตมาเป็นเนี่ยอาตมาติดอะไรติดอะไรปุ๊บหรือว่าเจ็บข้อมือเจ็บอะไรหรือว่าข้อเท้าหรือว่าเราเราไม่สบายเนี่ยเราไปท่านพอท่านจัดเสร็จแล้วก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กจัดเขาเสร็จแล้วอาตมาก็จะถามว่าจะมาเมื่อไหร่เขาว่าหายแล้วไม่ต้องมาแล้วเขาก็ตะโกนด่าอะไรเงี้ยหายแล้วมานะเจ็บเมื่อไหร่ค่อยมาก็เหมือนกันบางทีเนี่ยไอ้รักษาไอ้ดูแลพวกนี้บางครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าครั้งเดียวหายหรือว่าต้องมาหลายๆครั้งถ้ามันหายเนี่ยคือว่าถ้ามันเจ็บเนี่ยมันมีโอกาสนะเขาไปทำงานแบบเดิมๆอะไรเดิมๆยกของหนักอะไรนั่งนั่งทำงานหรือว่าโรคเครียดเดี๋ยวมันก็กลับมาอีก เหมือนกับเรากินยานะแก้ปวดแก้ปวดแก้ไข้แก้อะไรฉีดยงฉีดยาบางทีหายไปสามเดือนอ้าวพอยาหมดฤทธิ์ปุ๊บกลับมาใหม่ ที่จริงเนี่ยแนะนำให้ อย่างอาตมาเนี่ยจัดบ่อยๆเลยถ้ามีคอร์สมีอะไรอาตมารู้สึกไม่สบายแล้วหรือว่านั่งรถไปโน่นไปนี่หรือว่า เนี่ยทำงานอะไรปวดหลังปวดเอวปุ๊บถ้ารู้สึกตัวเองไม่สบายเนี่ยจะเอาละให้แจ็คบ้างให้ลูกศิษย์บ้างถ้ามาลูกศิษย์มาอาตมาก็นอนละให้ลูกศิษย์ไม่ว่าเตียบไม่ตอกดัดหรือว่าอะไรเขาจัดให้ บางทีลูกศิษย์บางคนก็มือไม่ถึงเพราะตัวอาตมาอ้วนใช่ไหมใหญ่ใช่ไหมโหบางทีต้องเจอแบบศิษย์เก่าๆแก่ๆกึ่งๆหน่อยแรงหนักๆเหมือนกับเนี่ยหมอโก้เนี่ยคว้าแค่คว้าแค่โอ้โหนึงบางทีเดือนสองสามเดือนเนี่ยกว่าจะเจอกันเนี่ยมันเลยก็อันนี้ทำไมอาตมาเลยเข้าใจเลยอาจารย์ที่สอนไต้หวันครั้งแรกเนี่ยบอกว่าเวลาเราไปเรียนไปอะไรเนี่ยพาเพื่อนไปเรียนอีกคนหนึ่งเวลาเราเป็นกันปุ๊บมันจะได้ช่วยเรียกแลกเปลี่ยนกันได้รักษากันได้แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายแค่ดูแลรักษาคนอื่นๆตลอดเสร็จแล้วอะไรนะพอเราเป็นปุ๊บไม่มีใครช่วยเรา สุดท้ายเนี่ยหมอจะเดี้ยงเองนะอันนี้นะ โอเคเหลือเวลาอีกห้านาทีนะ อ่าอันนี้ยกมือนะคุณเจียนยกมืออะไร เกาหัวเฉยๆใช่ไหมหรือว่าเสยผมเฉยๆ
อยากจะถาม
หรือว่าปวดหัว
อยากจะถามอยู่เลย
เด็กที่จัดกระดูกดีที่สุดอ่าที่จริงเนี่ยอาตมาอายุเมื่อกี้อายุสูงร้อยสี่ปีใช่ไหมอายุน้อยสุดเนี่ยอาตมาจัดเคยสามขวบ สามขวบก็เคยจัด สามขวบนี่เด็กมันอะไรนะมันเป็นหืดเป็นหอบไม่รู้พ่อแม่มันเป็นอะไรเมื่อตอนหลังเนี่ยเป็นหอบเป็นพระเพื่อเป็นเพื่อนอาตมาเหมือนกันมาบวชภาคฤดูร้อนแต่แกสึกไปมีครอบครัวอะไรล่ะ แล้วแกมีครอบครัวไปไปอาตมากลับไปบ้านที่ฝางเสร็จแล้วไปเจอแกลูกสาว แบบว่าปั่นจักรยานเนี่ยประมาณสักสิบเมตรเนี่ยหอบแฮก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 ละอ่าจักรยานที่จักรยานเด็กปั่นเป็นหืดเป็นหอบหมอว่าเป็นหืดแล้วก็ต้องพ่นยาต้องอะไร เสร็จแล้วอาตมาก็เอ๊ะเด็กมันยังไงเนี่ยลองดูไหมแล้วก็เรียกมาเขาก็รู้ว่าอาตมาเป็นหมอดัดกระดูกมามามาก็มาบ้านมันอยู่ห่างกันไม่ไกลกันนะประมาณตรงข้ามบ้านแดงมาถึงบ้านตรงนี้แหละ ขึ้นเนินนิดหน่อยก็ถึงแล้วไง เสร็จแล้วมาปุ๊บอาตมาก็จัดครั้งแรกไปปุ๊บโอ้โหเห็นผลเลยนะเพราะว่าอาตมาก็ไปบ้านเวลาไปที่นั่นก็อยู่ไม่นานคืนสองคืนจัดประมาณสองสามครั้งหลังจากนั้นมาอีกปีสองปีปีนึงกลับไปปุ๊บโอ้เพื่อนอาตมามาโอ้ยตอนนี้หลานเนี่ยลูกเนี่ยลูกสาวที่มัน <laughs> หอบคนเนี่ยตอนนี้หายแล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีละ เนี่ยเด็กๆเนี่ยที่จริงอ่ะมันตกเปบ้างตกโน่นบ้างล้มบ้างอะไรบางบางทีเด็กที่อะไรอะไรทิบทิบอะไรนะทิบทิบอ่ะ ที่มันออทิสติกใช่ไหมที่มัน กระโดดโลดเต้นบอกให้มันนิ่งๆไม่เป็นอ่ะเพราะเนี่ยมันหกมันล้มมันอะไรเนี่ยมันบ่อยนะที่จริงเด็กเนี่ยสามดีสองเดือนสามเดือนจัดสักครั้งหนึ่งก็ได้เออไม่เป็นไรแต่แต่เด็กเนี่ยเวลามันร้องไห้มันเกร็งเนี่ยอย่าไปจัดนะทำไมที่ว่าดึงคอเนี่ยเด็กๆเนี่ยไปทำเพราะว่าที่เคยดึงบางปุ๊บบางคนเนี่ยศิษย์รุ่นพี่บ้างอะไรบ้างที่จะมาสังเกตเนี่ยเด็กมันตัวเล็กมันไม่กลัวมันมันแม่มันเออดึงพอดึงปุ๊บโอ้มันตกใจแล้วต่อไปมันเจอเราเนี่ยนะมันจำได้เลยมันไม่กล้าจัดกระดูกเลยมันกลัวอ่าที่จริงเด็กนี่อย่าพึ่งอ่าถ้าถ้าถ้าให้มันคุ้นเคยกันอ่าล่าสุดนี่ที่สุราบายานะมีครอบครัวเขาเรียกว่าครอบครัว อ่าคุณอะไรนะ ชื่ออะไรอ่า อ่าปาปาเขาเรียกว่าอะไรนะอืมครอบครัวเนี่ยครอบครัวใหญ่มากนะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งตาทั้งยายทั้งลูกทั้งหลานโอ้โหประมาณสี่ช่วงอ่ะเรียนกันหมดเลยอ่าจะมาไปสอนนะกลุ่มใหญ่ประมาณเป็นประมาณสิบกว่าคนเลย เสร็จแล้วพ่อตานี่ประมาณหกเจ็ดสิบแล้วมีหลานเหลนหลนอะไรนะลูกของลูกเนี่ยตัวเล็กๆสองขวบสามขวบเนี่ย อ่าพอจะนอนละอ่ามาเคาะประตูละ ตายายแล้วบอกว่า ไตโลไตโลไตโลตายายก็งงมาเคาะอะไรก็จะให้ไตโลมาบีบมานวดให้ไตโลก็จับ ดังไม่ดังก็ เสร็จแล้วเอาไปแล้วไปนอน แล้วพวกที่เด็กๆอ่ะฉี่กระปิดกระปอยหรือว่านอนเชี่ยวใช้ที่นอนเนี่ยเด็กๆเนี่ยแต่มาไปโรงเรียนขุนยวมก็ดีไปโรงเรียนบ้านขุนน้ำก็ดีเด็กๆเนี่ยโอ้โหบางทีเหม็นฉี่เหม็นเยี่ยวมากเลยนะเราจัดจัดจัดปุ๊บเอ๊ะระบบการฉี่เนี่ยไม่เยี่ยวใช้ที่นอนละอันนี้ก็ได้เหมือนกันที่จริงเด็กเนี่ยแต่มาบางทีนะอยากจะจัดเนี่ยอยากจะช่วยเด็กๆเนี่ยบางทีเพราะว่าเนี่ยล่าสุดเนี่ยคนจีนเขามาเป็นอ่าคือว่าพาลูกมาเรียนมาเรียนเนี่ยแต่มาก็เจอบางทีเด็กๆเนี่ยเอ๊ะทำไมยังงงเลยมีเท้าสั้นเท้ายาวมันน่าจะไม่เป็นอ่ะที่ไหนได้บางทีเขาไปวิ่งแข่งกีฬาหกล้มอะไรมันก็อาจเป็นไปได้เด็กนี่ที่จริงถ้าพ่อแม่เนี่ยอ่าอะไรนะเป็นนวดเป็นดึงเป็นดัดเนี่ยดีมากเลยเด็กนี่จะได้เจริญเติบโตขึ้นนะ จัดได้นะเราค่อยๆจัดไปไม่ต้องแรงเหมือนคนไข้เหมือนคนแก่แล้วเด็กนี่จัดง่ายกว่าผู้ใหญ่อีกนะกระดูกมันอ่อนนะไม้ไม้ไผ่เนี่ยไม้ไผ่อ่อนๆเนี่ยดัดง่ายแต่แก่และแข็งและแห้งแล้วดัดยากนะ
อาจารย์ถ้าดัดกระดูกอายุเท่าไหร่แล้วไม่สูงขึ้นละ
เออเขาเรียกว่าคุณหมอกระดูกนี่ถ้าผู้ชายนี่จะประมาณยี่สิบห้าหรือว่าสิบแปด
ยี่สิบไหม ยี่ห้าสิบแปด
ไปไหนคุณหมอหายไปไหนหมดแล้ว
เนี่ยค่ะสิบแปดหรือยี่ห้า
ยี่สิบห้า สิบแปดใช่ไหมผู้ชายใช่ไหมแต่ผู้หญิงเนี่ยโอ้ยผู้ชายนี่ยี่สิบห้าหรือเปล่ามันไม่เจริญเลยไหม
ยี่สิบ จ้ะ
แต่ถ้าผู้หญิงนี่สิบแปดหรือว่าอะไรเนี่ยผู้หญิงนี่จะสูงจะอะไรไวกว่าผู้ชายแต่พอมันจะไปถึงแล้วอายุสิบแปดปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ไม่ขึ้นละมันจะหยุดของมันละ ที่จริงระหว่างอาตมาถ้าสังเกตนะประมาณเจ็ดขวบถึงสิบสี่ สิบห้าเนี่ยช่วงนี้ถ้าจัดบ่อยๆบ่อยๆนะสูงไวมากนะล่าสุดนี่ก็มีนัก เล่นสกีนะชื่ออะไรนะ คุณโกชุนนะ โอชุนโอชุนโกโกชุนโอชุนอะไรชุนชุนเนี่ย เป็นสกีแชมป์สกีไทยเมื่อประเทศไทยเขาจะไปโซเวียตบ้างไปญี่ปุ่นบ้างไปอะไรตอนนี้เป็น เป็น staff เป็นคนเป็น coaching ละสอนตอนมาเรียนมาพ่อแม่มามาหาอาตมาเนี่ยตัวเตี้ยนิดเดียวนะตัวไม่สูง